เจอแล้วเก้งครับตัวหนึ่ง
เฮ้ยไม่ใช่หมา หมาจิ้งจอก นี่แหละหมาป่าหมาจิ้งจอก ครับหมาจิ้งจอกครับ กี่ตัวสามสี่ตัวนู่นตัวหนึ่ง เงียบเงียบเงียบ
วิ่งไปแล้ว
นั่นตัวหนึ่งนั่นน่ะแม่มัน กระทิงอยู่ตรงนู้น
ไหน
เห็นมาเลย โอ้โหสองโอ้โหเราดวงดีนะเนี่ยไม่มีใครเห็นเลยเนี่ย ใช่ครับ
หรือว่ามันเป็นช่วงที่ฝนไม่ตก กำลังจะตก
ไม่
หายไปไหนอ่ะ ในป่า
นู่นตัวนึงนู่น แอบเดี๋ยวมันก็ออกมา
ตัวฝั่งนู้นล่ะ
ตามมาไหม
เห็นไหมเมื่อกี้ เห็นไหม
กวางกวาง ไม่กล้าข้ามหรอก
อะไร
กลัวหมาเหรอคะ กลัวหมาล่า
หมาจิ้งจอกเยอะโอ้ยหมาในเยอะ
หมาล่าหมาล่า
ตัวเมียไม่ค่อยมีนะเพราะว่า ตัวนี้โซนนี้มีแต่ตัวผู้ตัวใหญ่ๆก็นี่ทั้งมี
สมมติถ้าเราขับรถไปอย่างเงี้ยสมมติเรากลับอะไรเงี้ยแล้วเจอช้างเราจะทำยังไง
จอด
จอดก่อนใช่ไหม
ดูหางมัน ถ้ามันหันตูดให้เราเราไปได้ ถ้ามันหันหน้าให้เราเนี่ยจะไปเด็ดขาดถอย
แล้วเราต้องจอดนิ่ง
จอดนิ่งถอยแล้วมันก็ไปเอง
เราต้องถอยไหมต้องขยับรถถอยไหม
จอดก่อน ถ้าช้างมันดุเนี่ย มันจะส่ายหัว ส่ายหัว
เราต้องถอยก่อนใช่ไหม
ใช่มันถอย
ต้องใส่เกียร์ถอยก่อน
ครับต้องถอยก่อน
โอ้มีกล้องวงจร
นี่ครับมี
ห้ามบินโดรน อันนี้ก็เป็นความรู้นะครับใครที่อยาก
ป่าเขาเรียกช้างเขาเรียกโขงนะ
ฮือนี่ให้
ตัวผู้นะ
จอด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 
แป๊บนึงมีแต่ตัวผู้นะสองตัวไหนตัว
จอด อุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษ นี่ครับฝั่งนี้ กวาง
ถ่ายรูป
เจอแต่กวางเลยอ่ะ
ถ่ายขึ้นบนเบาะก็ได้ไม่เสียบนเบาะ
ไปแล้วไปเลย
จะล้อมัน โซนที่หมาในเยอะ แดงๆข้างทาง
นี่ก็หมดแล้วครับหมดแล้ว
มองอยู่
เราจะไปที่ลานจอดแล้วปกติจะพาไปอีกที่หนึ่งครับ แต่พอดี เนื่องจากฝนตกนะครับ
ที่หนึ่งไปทางไหนคะ
ไปทางที่เราลงไปแล้วข้างล่างกันแหละไม่มีอะไร
อ๋อ
ตรงโป่งนั่นแหละโป่งหนองบัวเคีย
อ๋อ
ผ่านนั่นแหละ ตรงนี้จะมีหมี แม่ลูกอ่อน ครับ
นี่ก็ ใกล้จะถึงที่จอดแล้วครับ ใคร นะครับ อยากจะมาเที่ยวต้องดู
มาเวลามาหน้าหนาวกับหน้าร้อน
หน้าหนาวกับหน้าร้อนใช่ไหมครับ
ครับ
หน้าฝนมัน
ไม่อยากให้มา
ไม่อยากให้มานะครับ เพราะว่าเปียกครับ
หน้าฝน
หน้าฝนมันลำบากอย่างนี้แหละครับ ก็หนาว
หน้าหนาวจะดีกว่า
หน้าร้อนแหละครับดีกว่า
ครับหน้าร้อนก็
ติดบ้านอยู่
นี่ครับ
จะมองไม่เห็น
เราก็
ถ้า ระวังดินระวังหินสไลด์นะเพราะว่าตรงโค้งน้ำตกน้อยเขาจะเขียนไว้ว่า
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับ
ไอ้เลียงผามันหล่น
นะครับ เดินทางกลับ
เดี๋ยวไปเลยครับ เดี๋ยวเด็กไม่สบายนี่กวางครับกวางโอเค
ในกวางโอ้ดีดิ ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวไปเลย
เอาทางนู้น
กลับไปทางที่เราไปบ้านเลย
ก็พอดีแหละเราไปบ้านก็ ค่อยๆ เปิดสัญญาณไฟเราเอา นี่ก็ฝนตกอยู่ครับ บรรยากาศโอ้โห ฝนตกเสร็จก็ขาลงอีกวันนี้ เราต้อง จองตั๋วไว้ตั้งแต่ ตอนเย็นน่ะกำลังสวยเลยอันนี้มันมืดเกินไปไง ก็เลยไม่ได้ดูบรรยากาศ ก็อีกหลายโลอยู่นะเนี่ย ฝนก็ตกด้วยเนี่ยโอ้ อันนี้ก็ 2 ทุ่มแล้วครับเนี่ย2 ทุ่มพอดีเลยเนี่ย เราไปทางไหนนี่ อ๋อ บรรยากาศ สวยงามมากเลย เมฆ อันนี้ก็จุดชมวิวอีกจุด เหลืออีก3บรรยากาศนี่เย็นมากสุดยอดเลยครับ มากางเต็นท์กางอะไรแต่อย่ามากางหน้าฝนครับเปียก ต้องมากางนู้นหน้า ร้อนกับ ถ้าหน้าร้อนกำลังพอดีอ่ะ หนาวนี่ต้องโอ้โห ในทางลงนะครับ ลงผมใช้เกียร์ 4 ลง 3 ก็ได้ เกียร์ 3 รอบมันจะตี มันกำลังพอดีครับเกียร์ 3 เราต้องลงเกียร์ต่ำไว้ครับ เพราะว่าทางนี้ชันมาก ชันกว่าฝั่งนู้นครับ ถ้าเป็นรถใหญ่นี่โอ้โห โอ้ เบรกท่อ ลื่นต้องใช้เกียร์ต่ำลงเหมือนที่เขาว่ามันจะได้ช่วยชะลอเบรก หอมกลิ่นต้นไม้ กลิ่นไอน้ำ แต่เราขับกลางคืนดีนะ เวลานี้มันจะมองรถสวนมามันจะรู้ไง มีรถไปก่อนเราครับรถเก๋ง ต้องตามเขา ก็ถึงศาลแล้วเรียบร้อยครับ สาธุ ลูกหลานเดินทางตลอดปลอดภัยเด้อ ออกแล้ว หน้าเดี๋ยวลูกหลานมาเที่ยวใหม่เด้อ